พูดกันตามจริง อาหนานไม่ได้โง่ แต่คนอื่นรู้สึกว่านางเป็นคนอ่อนโยนว่าง่าย เหมือนน้องสาวคนเล็กที่น่ารักและเชื่อฟังคนหนึ่ง เข้ากับนิสัยหัวอ่อนเรียบร้อยของสตรีในยุคนี้อย่างยิ่ง เป็นคนประเภทที่ผู้อื่นสามารถบงการได้ทุกเมื่อ พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ อ่อนแอเป็นที่สุด อ่อนแอจนผู้อื่นสามารถขึ้นมาเหยียบบนศีรษะของนางได้ แน่นอน นี่เป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้น แม้อาหนานจะเป็นลูกอนุ แต่นอกจากถูกคนมองอย่างดูถูกแล้ว แต่เล็กจนโต นางก็ไม่เคยถูกใครรังแกอย่างแท้จริง นางเป็นคนที่แสร้งเป็นหมูหลอกกินเสือ คนอื่นยังไม่ทันได้รังแกนางก็มักถูกนางทำให้ลำบากใจก่อนทุกครั้งไป อีกทั้งอาหนานยังมีสาวใช้ที่ทึ่มมากอย่างหลู่ชุย เด็กคนนั้นคล่องแคล่วปราดเปรียวและโชคดีมาก รู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ ทุกครั้งเวลาสองนายบ่าวถูกรังแก คนที่รังแกพวกนางมักพบว่าพวกเขาพลอยเดือดร้อนไปด้วยอย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่าเป็นการกลั่นแกล้งของสาวใช้บางคนที่โชคเข้าข้างแบบสุดๆ ประกอบกับอาหนานอาศัยอยู่ในเมืองหลวงมานาน นางไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงจากสกุลลู่ในเมืองหนิงเฉิง ฮูหยินอัครเสนาบดีก็ไม่ใช่คนวิสัยทัศน์คับแคบหรือใจดำ ของกินของใช้ล้วนจัดให้นางอย่างเหมาะสม ไม่ลดทอนสิ่งที่นางสมควรได้ ส่วนท่านพ่ออัครเสนาบดีก็เอ็นดูนาง มักจะแอบมอบเงินส่วนตัวของตนให้นางอยู่เสมอ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าลูกอนุอย่างอาหนาน ความจริงแล้วโชคดีมาก ลู่เฟยถิงผู้นี้คิดจริงๆหรือว่านางโง่ สามารถรังแกได้ ตอนนี้ถ้าอาหนานยังไม่รู้ว่าลู่เฟยถิงมีความรู้สึกพิเศษกับท่านอ๋องของนาง นางก็โง่เต็มทีแล้ว อาหนานไม่รู้ว่าลู่เฟยถิงชอบท่านอ๋องของนางตั้งแต่เมื่อไร แต่ตอนนี้สามีของตนถูกผู้อื่นหมายตาเช่นนี้ ความรู้สึกนั้นแย่จริงๆ อาหนานมองเด็กสาวที่เจรจาพาทีอย่างสุขุมด้วยใบหน้าเรียบตึง จวบจนลู่เฟยถิงตระหนักถึงความผิดปกติของอาหนาน และค่อยๆลดเสียงลง สีหน้าเก้อกระดากเล็กน้อย แต่เพียงครู่เดียวก็คืนสู่ความสุภาพอ่อนหวานดังเดิม ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยท่วงท่าสง่างามของกุลสตรี ปล่อยให้อาหนานมองจนพอใจ น้องเจ็ดมีอะไรหรือ ลู่เฟยถิงพยายามวางตัวเป็นธรรมชาติขณะถาม ไม่มีอะไร แค่รู้สึกว่าจิตใจของพี่หกช่างยิ่งใหญ่ ห่วงใยผู้คนไปทั่ว อาหนานฉีกยิ้มที่ปากแต่ตาไม่ยิ้ม ทว่าพอคิดได้ว่าหลู่ชุ่ยเคยบอกว่านางทำหน้าแบบนี้แล้วเหมือนเส้นประสาทบนใบหน้ากระตุก อาหนานจึงล้มเลิกความพยายาม เปลี่ยนเป็นทำหน้าเฉยชาไร้ความรู้สึกแทน ลู่เฟยถิงทำหน้าเก้อ คำพูดของอาหนานทำเอาลมหายใจของนางติดอยู่ในโพรงอก จะขึ้นไม่ขึ้น จะลงไม่ลงทรมานยิ่งนัก ในใจบังเกิดความรู้สึกละอาย ลู่เฟยถิงโมโหจริงๆ ไม่เคยมีใครเสียดสีนางแบบนี้มาก่อน อาหนานผู้นี้น่าโมโหเกินไปแล้ว คิดว่าเป็นชายาอ๋องแล้วเก่งกาจนักหรือ ถึงอย่างไรตนก็ยังเป็นพี่สาวของนาง เวลานี้เอง หลู่ชุ่ยเข้ามาคารวะอาหนานและเอ่ยว่า คุณหนู พ่อบ้านฉินบอกว่าเตรียมรถม้ากับองครักษ์คุ้มกันเรียบร้อยแล้ว ออกเดินทางได้แล้วเจ้าค่ะ หลู่ชุ่ยมองลู่เฟยถิงที่ใบหน้าฉายแววกระดากอายแกมโมโหด้วยความสงสัย สายตาของนางทำเอาลู่เฟยถิงโมโหกว่าเดิม รู้สึกว่า นายบ่าวสองคนนี้น่ารังเกียจเหลือเกิน อาหนานผงกศีรษะ ร้องเรียกลู่เฟยอันกับลู่เฟยหย่าโดยไม่เหลือบแลลู่เฟยถิง จากนั้นเดินนำสาวใช้กับมามาทั้งหลายออกไปอย่างเชื่องช้า ลู่เฟยถิงใบหน้าแข็งทื่อ สองมือบิดผ้าเช็ดหน้า สุดท้ายคลี่ยิ้มอ่อนหวานและเดินตามไป รถม้ารออยู่หน้าจวนแล้ว อาหนานให้หลู่ชุ่ยพยุงแล้วเหยียบม้านั่งตัวเตี้ยก้าวขึ้นไปบนรถม้า รถม้ากว้างมาก นั่งแปดคนยังเหลือพื้นที่เหลือเฟือ เนื่องจากก่อนหน้านี้อาหนานบอกว่าจะไปไหว้พระกับพี่น้องที่วัดไปหม่า ข้ารับใช้จึงเตรียมรถม้าให้เจ้านายแค่คันเดียวเท่านั้น รถม้าด้านหลังที่ค่อนข้างเล็กไว้สำหรับสาวใช้กับมามานั่ง ตอนนี้อาหนานเริ่มเสียใจภายหลังที่ให้บ่าวเตรียมรถม้าแค่คันเดียว คงไม่อาจไล่ลู่เฟยถิงไปนั่งเบียดกับข้ารับใช้ในรถม้าคันหลังได้ ทำอย่างนั้นคุณหนูใหญ่อย่างลู่เฟยถิงไม่เกลียดนางแย่หรือ ลู่เฟยอันกับลู่เฟยหย่าเหลือบมองลู่เฟยถิงที่ถูกอาหนานจงใจละเลย ทั้งสองแลกเปลี่ยนสายตากันและให้สาวใช้พยุงขึ้นรถม้า โทสะในดวงตาของลู่เฟยถิงฉายแววมาวูบหนึ่ง แต่ยามนี้มีสายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ จึงไม่อาจทำเรื่องเสียมารยาท นางขึ้นรถม้าอย่างสุขุมสง่างาม วัดไปหม่าตั้งอยู่บนเขาเชียงจิงบริเวณชานเมือง จากจวนอ๋องไปวัดไปหม่าใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วยาม รถม้าเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พอออกจากประตูเมือง หลู่ชุ่ยนำขนมมาวางบนโต๊ะเล็กในรถม้า อาหนานหยิบขนมฟู่หลงซูขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ยิ้มเอ่ยว่า จากที่นี่ไปวัดไป๋หม่าต้องนั่งรถม้าประมาณหนึ่งชั่วยาม ข้าว่าอีกประเดี๋ยวพวกท่านต้องหิวแน่ มาลองชิมขนมฝีมือแม่ครัวที่จวนดู รสชาติไม่เลวทีเดียว ลู่เฟยอันกับลู่เฟยหย่าเอ่ยขอบคุณ ต่างคนต่างเลือกขนมที่ตนชอบขึ้นมากิน มีเพียงลู่เฟยถิงที่ยิ้มอย่างสุภาพแต่ไม่ได้ขยับมือ ทำไมพี่หกถึงไม่กินเล่า หรือว่าแม้แต่ขนมของจวนอ๋องก็ไม่ถูกปากท่าน ลู่เฟยอันยิ้มถาม เอ่ยปากก็เหน็บแนมทันที ลู่เฟยถิงดวงตาหม่นลง ในใจสาปแช่งคนโง่ที่ดีแต่สวยทว่าไร้สมองผู้นี้ ทว่าใบหน้ากลับระบายยิ้มสุภาพอ่อนโยน ข้าจะคิดแบบนั้นได้อย่างไร เพียงแต่วันนี้ตอนกลางวันไม่ระวังกินไปเยอะไปหน่อย จึงไม่ค่อยหิวเท่านั้น พูดพลางหันไปบอกอาหนาน มารดาของข้าพูดอยู่บ่อยๆว่า ขนมหวานพวกนี้ควรกินให้น้อยหน่อย หาไม่จะอ้วนได้ง่ายๆ สตรีอ้วนย่อมไม่ดีนัก โลกใบนี้นิยมคนรูปร่างผอมบางแบบเจ้าเฟยเหยียน ในรถม้านอกจากอาหนานที่รูปร่างค่อนข้างอวบอิ่มมีน้ำมีนวลแล้ว เด็กสาวคนอื่นล้วนบอบบาง แม้แต่หลู่ชุยที่อาหนานให้คอยปฏิบัติบนรถม้าก็ยังสูงโปร่งผอมบาง ดังนั้นคำพูดนี้ของลู่เฟยถิง จึงทำให้คนบนรถม้าคิดมาก ลู่เฟยหย่าถือขนมอยู่ในมือ จู่ๆใบหน้าก็ฉายแววเก้อกระดากเอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า พี่หกกล่าวเช่นนี้ไม่เหมาะสม น้องเห็นพี่เจ็ดอวบอิ่มน่ารัก ท่านย่ายังเคยบอกว่าลักษณะของพี่เจ็ดเป็นคนมีบุญ ลู่เฟยถิงสีหน้าชะงักไปเล็กน้อย รีบทำหน้าขออภัยและพูดกับอาหนาน น้องเจ็ดเข้าใจผิดแล้ว พี่สาวไม่ได้ว่าเจ้า เพียงแต่ใบหน้าและรูปร่างสำคัญกับสตรีอย่างเรามาก จึงเตือนด้วยความหวังดีเท่านั้น อาหนานแอบขมวดคิ้ว สองคนนี้จะประชันก็เชิญ ใยต้องดึงนางเข้าไปเกี่ยวด้วย อาหนานรู้อยู่แล้ว เห็นลู่เฟยหย่าท่าทางสงบเสงี่ยมเขินอายแบบนี้ก็จริง แต่นางเก่งการใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เป็นพิเศษ ชอบพูดจาแทงใจดำผู้อื่น ส่วนลู่เฟยถิงก็ไม่ใช่คนที่จะอยู่ร่วมด้วยได้ง่ายๆ ด้วยฐานะของบุตรสาวที่มารดาเป็นภรรยาเอก และบิดาเป็นบุตรชายคนโตของสกุลลู่ ทำให้นางเป็นคนหัวสูงมาแต่ไหนแต่ไร ดูถูกพี่น้องที่เกิดจากอนุ หากไม่ใช่ตนกลายเป็นชายาอ๋อง นางไม่มีทางลดตัวมาประจบตนแน่ ลู่เฟยอันดูละครอย่างสบายใจ อยากเห็นว่าอาหนานจะแสดงความน่าเกรงขามออกมาหรือไม่ หลู่ชุ่ยรินชาร้อนให้อาหนาน เม้มปากยิ้มพูดว่า คุณหนูทั้งสองกล่าวผิดแล้ว รูปร่างอย่างพระชายาเรียกว่าเป็นธรรมชาติ แต่รูปร่างของพวกท่านผอมบางเกินไปจริงๆ บ่าวกังวลจริงๆว่าอีกประเดี๋ยวขึ้นไปบนภูเขา แล้วจะถูกลมพัดจนลอยไปเหมือนกับว่าวบนท้องฟ้าหรือเปล่า พวกท่านก็รู้ว่าบนภูเขาลมแรง คำพูดประโยคสุดท้ายพูดอย่างจริงใจเป็นพิเศษ ลู่เฟยถิงกับลู่เฟยหย่าสีหน้าดำคล้ำทันที ถูกสาวใช้ที่พูดจาไม่เป็นสวนกลับจนอึดอัดไปหมด แต่หลู่ชุ่ยเป็นสาวใช้รุ่นใหญ่คนสนิทของอาหนาน ตอนนี้พวกนางเองก็ไม่อาจล่วงเกินอาหนานได้ จึงได้แต่ยิ้มเก้อชวนคุยต่อว่า สาวใช้ของเจ้าคนนี้ชอบพูดเล่นจริงๆ ขณะที่ในใจอัดอั้นมากกว่าเดิม ระหว่างทางเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาหนานเฝ้าดูเฉยๆ มองลูกพี่ลูกน้องทั้งสามที่แต่ก่อนไม่เห็นนางอยู่ในสายตา คอยประจบเอาใจนางทั้งทางตรงและทางอ้อม จากนั้นคอยจับผิดกันและกัน ก่อนจะถูกสาวใช้ที่โผงผางของนางประชดเสียดสี แถมยังอาละวาดไม่ได้ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูละครแข่งแย่งชิงดีในคฤหาสน์ จริงดังคาด พอสตรีสามคนออกโรงก็สนุกสนานทีเดียว พอถึงเชิงเขาเชียงจิง พวกนางลงจากรถม้าและเปลี่ยนเป็นนั่งเกี้ยวขึ้นเขา วัดไปหม่าสร้างอยู่บนภูเขา ตัวอารามอยู่บนยอดเขา เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุนับพันปี สิ่งก่อสร้างดูยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม กว้างใหญ่โอ่โถง มองจากเชิงเขาขึ้นไป จะเห็นความเขียวชอุ่มของป่าไม้บนเขาเชียงจิง บันไดทอดยาวขึ้นไปยังอารามที่อยู่บนยอดเขา ว่ากันว่าขั้นบันไดมีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น หากให้พวกนางเป็นคุณหนูผู้สูงส่งในห้องหับเดินขึ้นไปเอง ไปไม่ถึงครึ่งทางต้องไม่ไหวแน่ เกี้ยวสี่หลังมุ่งหน้าขึ้นเขาอย่างมั่นคง สาวใช้กับมามาเดินตามอยู่สองข้างทาง องครักษ์จากจวนอ๋องคอยคุ้มกันอยู่ด้านหน้าและด้านหลัง พอถึงยอดเขา บรรดาสาวใช้กับมามาต่างหายใจหอบ ปกติพวกนางปฏิบัติรับใช้แต่คุณหนู ไม่เคยปีนเขามาก่อน เหนื่อยจนแทบทนไม่ไหว บนยอดเขาในลานกว้างหน้าวัดมีเกี้ยวหลายหลังวางอยู่ เห็นทีวันนี้วัดไปหม่าจะคึกคักทีเดียว ทั้งสี่ลงจากเกี้ยว มีสามเณรน้อยรูปหนึ่งออกมาต้อนรับ อาหนานมองดูแล้วสั่งให้องครักษ์ทั้งหลายหาสถานที่พักผ่อน ก่อนจะเดินตามเณรน้อยเข้าไปยังอารามหลักของวัดไปหม่า แม้วัดไปหม่าจะมีคนมาสักการะบูชาไม่มาก แต่ก็ไม่ใช่สถานที่เงียบเหงาไร้ผู้คน มีคุณหนูกับฮูหยินจากจวนขุนนางมากมายมาไหว้พระ บรรยากาศเงียบสงบเคร่งขรึม อีกทั้งวันนี้ยังประจวบเหมาะอย่างยิ่ง ด้านข้างมีไต้ซือท่านหนึ่งกำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ ครอบครัวขุนนางทั้งหลายมาเยือนวัดไปหม่าในวันนี้ก็เพื่อฟังธรรม อาหนานเข้าไปในอารามและรวบกระโปรงคุกเข่าบนเบาะรองรับธูปที่สามเณรน้อยยื่นมาให้ หลับตาและอธิษฐานขอพรกับพระพุทธองค์ ขอให้พระพุทธองค์คุ้มครองท่านพ่ออัครเสนาบดีให้ร่างกายแข็งแรง อายุยืนถึงร้อยปี ขอให้พระพุทธองค์คุ้มครองท่านอ๋องของนางให้เดินทางไปถึงเมืองถงเฉิงอย่างราบรื่นปลอดภัยและกลับมาไวๆ หลังจุดธูปบูชาเสร็จ ทั้งสี่ออกจากอาราม บอกว่าจะไปชมทิวทัศน์หลังวัด วันนี้อากาศดีมาก เหมาะแก่การออกมาข้างนอก ดวงอาทิตย์ในฤดูใบไม้ร่วงอบอุ่น ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศสดชื่น ท้องฟ้าสีครามกับเมฆสีขาวทำให้อารมณ์เบิกบาน อากาศบนยอดเขาดีจริงๆ ลู่เฟยอันสูดหายใจลึกอย่างผ่อนคลาย ยืนอยู่บนระเบียงทางเดินแห่งหนึ่ง และทอดสายตามองทิวทัศน์จากบนยอดเขา มองอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าขุนเขาที่อยู่ข้างล่างช่างเล็กเหลือเกิน ลู่เฟยอันมองแล้วชี้ไปยังศาลารับลมแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลนัก หันไปยิ้มพูดกับพี่น้องว่า ตรงนั้นมีศาลาอยู่ พวกเราไปพักผ่อนที่นั่นกันเถอะ ลู่เฟยถิงกับคนอื่นๆเห็นด้วย อาหนานเห็นสาวใช้กับมามาทั้งหลายเหนื่อยแล้วจึงเห็นด้วย พาสาวใช้ มามา และองครักษ์ทั้งห้าเดินไปที่นั่น การเดินทางครั้งนี้มีองครักษ์ทั้งหมดสิบนาย อาหนานให้องครักษ์ห้านายรออยู่ในลาน ให้ติดตามเข้ามาด้วยเพียงห้านายเท่านั้น วัดไปหม่าเป็นวัดหลวง แต่ไหนแต่ไรมามีองครักษ์คอยรักษาความปลอดภัยมากอยู่แล้ว ไม่น่าจะเกิดอันตรายใดๆขึ้น กลุ่มคนพูดคุยหัวเราะพลางเดินไปที่ศาลารับลม ครั้นเดินเข้าไปใกล้จึงพบว่าที่แท้ในศาลามีคนพักผ่อนอยู่ก่อนแล้ว เป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง รอบด้านมีองครักษ์รูปร่างสูงใหญ่สิบกว่านายยืนอยู่ เดิมทีชายผู้นั้นหันหลังให้นาง แต่พอได้ยินเสียงพูดคุยก็หันกลับมา เขาสวมชุดผ้าไหมสีน้ำเงินสว่าง ศีรษะสวมกวานหยก เอวห้อยหยกพกล้ำค่า ดูจากการแต่งกายแล้วรู้ได้ทันทีว่า หากไม่ใช่เศรษฐีก็ต้องเป็นชนชั้นสูง ชายผู้นั้นหล่อเหลาสง่างาม แต่หน้าซีดไปหน่อย ท่วงท่ากริยาดูเหยาะแหยะไม่จริงจัง ที่ทำให้คนรู้สึกไม่สบายใจคือ พอชายหนุ่มเห็นพวกนาง ดวงตาก็ฉายความคิดสกปรกออกมาอย่างชัดเจนจนน่ารังเกียจ แต่ละคนมองหน้ากัน สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในใจอาหนาน นางเป็นคนรู้จักหลบเลี่ยงอันตราย ตอนนั้นจึงคิดจะถอยกลับไปทันที ชายคนนั้นยืนขึ้นและก้าวออกมาจากศาลา มือโบกพัดด้ามจิ้ว เอ่ยด้วยท่าทีสง่างาม อ้าว แม่นางทั้งหลาย ช่างมีมารยาทจริงๆ ข้าคืออันหยางอ๋องซื่อจื่อ ไม่ทราบพวกเจ้าเป็นบุตรสาวของบ้านใดกัน ชายหนุ่มยกฐานะตัวเองออกมาอวดอ้างอย่างภาคภูมิ ดวงตากวาดมองใบหน้าของแต่ละคน พอเห็นลู่เฟยอัน ดวงตาก็ฉายแววตื่นตะลึงและลุ่มหลงเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในความฝัน ลู่เฟยอันถูกเขาจ้องจนหน้าแดง ไม่รู้เป็นเพราะอายหรือโมโหกันแน่ ลู่เฟยหย่าหน้าซีดเผือก ลู่เฟยถิงใบหน้าขรึมลง แต่สีหน้ายังนับว่าสุขุม บรรดาสาวใช้กับมามารีบก้าวเข้ามาอยู่ข้างกายคุณหนูของตน ท่าทีเหมือนกำลังระวังหมาป่า ชายผู้นั้นเป็นคนไร้มารยาท เห็นพวกนางไม่ตอบก็ตรงดิ่งเข้ามา โชคดีที่องครักษ์ทั้งห้าของจวนอ๋องทำหน้าขรึมและก้าวเข้าไปขวาง ไม่ให้เขาเข้ามาก่อกวนคุณหนูทั้งหลาย แต่ไม่นานองครักษ์หลายนายที่อยู่ข้างหลังชายหนุ่มก็ล้อมวงเข้ามา และกันองครักษ์ห้านายจากจวนอ๋องไว้ด้านนอก ใบหน้าของเด็กสาวทั้งสี่บึ้งตึงทันที เห็นชัดว่าเขาต้องการแทะโลมพวกนาง พวกข้ารับใช้ที่ไม่มีลูกตา ใส่หัวออกไปซะ อันหยางอ๋องซื่อจื่อแค่นเสียง ไม่นาน องครักษ์ทั้งห้าจากจวนอ๋องก็ถูกองครักษ์สิบกว่านายควบคุมตัวไว้ หลังจากนั้นเขาหันไปหาพวกนาง ดวงตาจับจ้องลู่เฟยอันและเอ่ยอย่างมีมารยาท ได้พานพบย่อมแปลว่ามีวาสนา ไม่ทราบแม่นางทั้งหลายมีนามว่าอะไร มาจากตระกูลใด จะให้เกียรติข้าเชิญแม่นางทั้งหลายไปร่วมชมทิวทัศน์อันงดงามของเขาเชียนจิงได้หรือไม่ พูดพลางยื่นมือออกมาหมายจะแตะตัวลู่เฟยอัน ลู่เฟยอันตกใจจนหน้าซีด ไปหลบข้างหลังอาหนานที่อยู่ใกล้นางที่สุดตามสัญชาตญาณและจับนางไว้ไม่ปล่อย แต่รูปร่างของนางเทียบกับอาหนานแล้วยังสูงกว่าครึ่งชั่วศีรษะ แล้วอาหนานจะบังนางมิดได้อย่างไร บรรดาสาวใช้กับมามาตกใจจนอึ้งไป ยามนี้กลับไม่ได้ออกมาปกป้องเจ้านาย บุรุษที่เรียกตัวเองว่าอันหยางอ๋องซื่อจื่อปลายตามองอาหนาน ก่อนจะเปรียบเทียบกับสาวงามคนนั้น พลันรู้สึกว่าโฉมงามของเด็กสาวตรงหน้าไม่เห็นมีอะไรดี เขาจึงไม่ทะนุถนอมคนตรงหน้า มองนางด้วยสายตาดูถูกจากมุมสูง ขอเพียงเขาวางอำนาจ ประกอบกับข่มขู่อีกเล็กน้อย ไม่มีสตรีคนใดที่ไม่ทำตามที่เขาต้องการ อาหนานทำหน้าเหมือนมองคนปัญญาอ่อน คนพวกนี้ยังเรียกตัวเองว่าซื่อจื่ออีก นิสัยหยาบคายเช่นนี้ ถูกบ่มเพาะออกมาได้อย่างไรกันแน่ คิดจะแทะโลมสตรีตอนกลางวันแสกๆ หรือว่าคนผู้นี้ถูกความลามกครอบงำจนขาดสติ ไม่รู้หรือไรว่าคนที่มาที่นี่ได้ล้วนเป็นครอบครัวตระกูลขุนนางที่มีฐานะทั้งนั้น ต่อให้เจ้าเป็นซื่อจื่อ แต่ก็ใช่ว่าจะหยอกเย้าใครก็ได้ ลู่เฟยอันตกใจจนเสียขวัญหมด นางเกาะติดอาหนานแน่นเหมือนยาหนังสุนัข สลัดอย่างไรก็ไม่ออก เดิมทีบรรดาสาวใช้กับมามาคิดจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่ถูกองครักษ์เหล่านั้นปิดปากไว้ ข้าต้องการสาวงามคนนี้ เด็กๆ เข้ามาพานางกลับจวนของข้า อันหยางอ๋องซื่อจื่อตะเบงเสียงออกคำสั่งพลางชี้นิ้วไปทางลู่เฟยอัน ยื่นมือออกไปหมายจะผลักอาหนานที่ขวางอยู่ออก จะได้จับตัวลู่เฟยอันที่หลบอยู่ด้านหลัง ครั้นเห็นว่ามือข้างนั้นกำลังจะสัมผัสตัวเอง แม้จะแตะแค่นิดเดียวเท่านั้น แต่การถูกบุรุษอื่นที่ไม่ใช่สามีของตนแตะต้องในยุคสมัยนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรงมาก ทำให้ชื่อเสียงของนางเสียหาย แล้วอาหนานจะยอมได้อย่างไร ด้วยความร้อนใจ อาหนานจึงยกชายกระโปรงเตะไปที่ร่างกายท่อนล่างของอันหยางอ๋องซื่อจื่อ ลืมบอกไปว่าชาติก่อนอาหนานเคยเรียนคาราเต้ ชาตินี้เนื่องจากกลัวว่าถูกขังอยู่ในห้องหับทั้งวันจะอุดอู้จนล้มป่วย และทำให้ตัวเองอายุสั้น เมื่อมีเวลาจึงแอบฝึกฝนเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง แรงขาของนางจึงดีมาก ดังนั้นคนที่ต้องเศร้าจึงเป็นอันหยางอ๋องซื่อจื่อ อาด เสียงร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วเขาเชียนจิง ทำให้ฝูงนกตกใจจนกระพือปีกบินหนีไป กลุ่มคนอ้าปากตาค้างมองอันหยางอ๋องซื่อจื่อที่ก่อนหน้านี้ยังหยิ่งยโสอวดดี บัดนี้งอตัวล้มลงบนพื้น ร่างกายกระตุกไปมา สองมือกุมความเป็นชายที่เป็นจุดอ่อนของร่างกายพลางร้องครวญคราง หลังเตะคนแล้ว อาหนานก็ร้องแย่แล้วในใจ หากคนผู้นี้ไม่ได้โกหก บางทีเขาอาจเป็นอันหยางอ๋องซื่อจื่อจริงๆ นางกลับเตะน้องชายของเขา อืม หนีก่อนดีกว่าหรือไม่ คุณหนูพวกเรารีบหนีเถอะเจ้าค่ะ หลู่ชุ่ยเป็นคนเฉียบขาด รีบคว้ามืออาหนานหมายจะหนี ส่วนคนอื่นๆต่างตกใจจนตะลึงงัน คิดไม่ถึงว่าสตรีอ่อนหวานคนหนึ่งจะดุดันเช่นนี้ แม้แต่ลู่เฟยถิงยังคิดไม่ถึงว่าอาหนานจะกล้าทำเรื่องแบบนี้ แต่ละคนอ้าปากจ้องตานางค้างเหมือนจ้องสัตว์ประหลาด ครั้นเห็นพวกนางจะหนี อันหยางอ๋องซื่อจื่อมีสีหน้าดุดัน สองตาจ้องอาหนานอย่างดุร้าย อดทนกับความเจ็บปวด และแผดเสียงร้องแหบแห้ง เหมือนสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บ ใคร ใครก็ได้ จับตัวนางไว้ ข้าจะทำให้นางตายทั้งเป็น ครั้นเห็นเจ้านายของตนได้รับบาดเจ็บ เหล่าองครักษ์จากจวนอันหยางอ๋องก็รู้ว่าแย่แล้ว ก้าวเข้ามาขวางอาหนานอย่างไม่เกรงใจ โชคดีที่พวกเขารู้ฐานะของสตรีกลุ่มนี้จึงไม่กล้าลงไม้ลงมือ หลู่ชุยเห็นพวกเขาบังอาจเข้ามาขวางพวกนาง ด้วยความโมโหจึงก้าวเข้าไป ขณะที่องครักษ์ผู้นั้นตกใจจนถอยหลังติดๆกัน นางก็เอาอย่างการกระทำของอาหนาน ใช้ขาเตะไปที่เครื่องมือสืบพันธุ์ขององครักษ์ผู้นั้น ตามด้วยเสียงคำรามดังลั่น ใครกล้ารังแกคุณหนูของข้า ข้าจะสู้ตายกับมัน อา เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดขั้นสุดดังขึ้นอีกระลอก เกิดความโกลาหลขึ้นในวัดไปมาทันที ดวงตาของอันหยางอ๋องซื่อจื่อแทบจะถลกออกจากเบ้า กุมร่างกายท่อนล่างที่ได้รับบาดเจ็บ รู้สึกว่ามันเจ็บยิ่งกว่าเดิม นางหญิงสารเลว เจ้าช่างกล้าดีนัก ข้าจะทำให้เจ้าตายทั้งเป็น ข้าจะจับพวกเจ้าสองคนไปต้อนรับแขกที่หออี่ชุน ถูกขึ้นคร่อมทุกวันจนตายทั้งเป็น อันหยางอ๋องซื่อจื่อตะโกนเสียงดังโหยหวน เจือด้วยเสียงโอดครวญอย่างเศร้าสลด อาหนานฟังแล้วเอ่ยด้วยสีหน้าเย็นชา หลู่ชุย ไปซ้ำอีกที เจ้าค่ะ หลู่ชุยรับคำเสียงใส ก้าวเข้าไปยกชายกระโปรงและกระทืบไปยังอวัยวะที่แสดงถึงความเป็นชายของใครบางคนอีกครั้ง คราวนี้อันหยางอ๋องซื่อจื่อเจ็บจนพูดไม่ออก การประกาศศักดาของสองสาวทำเอาทุกคนในเหตุการณ์ตกตะลึง แต่เหล่าองครักษ์จากจวนอันหยางอ๋องซื่อจื่อเห็นเจ้านายของตนถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยามนี้เริ่มร้อนใจและมีปฏิกิริยาทันที คราวนี้พวกเขาฉลาดขึ้น ชักดาบเล่มใหญ่ที่เอวออกมาหมายจะเข้าไปจับตัวอาหนานกับหลู่ชุย ทันใดนั้นเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงกระทันหัน เกิดเสียงฟิวฟิวดังติดกันสองครั้ง องครักษ์สองนายถูกอาวุธลับทำร้ายจนกระเด็นออกไป ขณะเดียวกันเงาดำก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วเหมือนควัน องครักษ์สองนายกระอักเลือดออกมา ร่างกายอ่อนยวบก่อนจะล้มลงบนพื้น ทุกคนตกตะลึงงัน โดยเฉพาะองครักษ์ที่เหลือที่เห็นเพื่อนสองคนถูกสังหารกระทันหัน ยิ่งตกใจจนหัวใจแทบกระดอนออกมา เวลาเดียวกัน เสียงแข็งกร้าวและเยียบเย็นดังมาจากทางวัดเก่าแก่โบราณที่เงียบสงบ ราวกับค้อนที่กระหน่ำตีลงไปในใจของทุกคน พาให้เกิดความรู้สึกหนาวเยือก ฉู่เสี่ยวเทียน เจ้าจะทำให้พระชายาของข้าตายทั้งเป็นอย่างไรหือ วินาทีที่เสียงนั้นดังขึ้น ทุกคนในเหตุการณ์ล้วนบังเกิดความรู้สึกว่าฤดูหนาวมาเยือนกะทันหัน ร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัว